วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม มีเพื่อนแนะนำว่าที่ท่ารถบขส.พยัคฆ์มีร้านไก่ย่างอร่อยอยู่หลายร้าน เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆแวะไปดูกันเลยค่ะ ถึงร้านไก่ย่างแล้วค่ะ
ป้าหวาร้านป้าหวานี่ไม้เท่าไหร่อะคะ
ไม้ละ30ค่ะไม้ละ30 7ไม้210ลดให้200ค่ะพี่ค่ะ
มีข้าวเหนียว
ร้อนๆเลย ตั้งแต่ตี 5ถึง4 โมงเย็น
สองไม้สองไม้ค่ะ เอาข้าวเหนียวสองห่อห่อเท่าไหร่นะคะ
ห่อละ10 บาทค่ะห่อละ10 บาท
อุ่นได้ไหมอุ่นหน่อยได้ไหม
อุ่นอีก
อุ่นหน่อยได้ปะ
ค่ะร้อน
อุ่นให้มันร้อนๆอ่ะ
นี่ก็เพิ่งออกจากเตาเมื่อกี้นี้ขอบคุณมากค่ะ
ไก่ย่างร้อนๆ ราคาไม่แพง เดี๋ยวเราซื้อกลับไปกินที่บ้าน เราแนะนำร้านนี้เลยนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่ว่าการอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ด้านข้างของอำเภอ เห็นมีร้านร้านหนึ่งขายทุเรียนและผลไม้อีกหลายอย่าง เราลองเข้าไปดูกันเลยไหมคะ ไปเลยค่ะ ร้านนี้แม่ค้าขยันมาก ขายรองเท้าด้วย มีแก้วมังกรน่ากินมากเลย มีระกำ มังคุด ส้มเขียวหวาน และก็มีทุเรียน
บ่ได้ซื้อทุเรียนดิบมาแหม
ทุเรียนดิบกับตัวสิมาสุก
เอามาจากไหนเนี่ยทุเรียนจากไหนอ่ะ
อันนี้ของภาคใต้ค่ะ
เออเอานี่ไป
จ้ะ 220 บาท
เดี๋ยวเราซื้อทุเรียนและแก้วมังกรกลับไปกินที่บ้านค่ะ แนะนำร้านนี้ราคาไม่แพง แม่ค้าลดราคาให้ด้วยนะคะ มาถึงหน้าโรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคาร เห็นมีร้านข้าวมันไก่ร้านหนึ่งชื่อ ร้านปอเป้งข้าวมันไก่ ดูภายนอกร้านสะอาดและก็น่านั่ง เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอาหารกันเลยค่ะ ข้าวมันไก่2จานได้เยอะมาก อร่อย ราคาไม่แพง แนะนำร้านนี้เลยค่ะ เราเดินจากร้านข้าวมันไก่มาประมาณ10เมตร มาเจอร้านกาแฟร้านหนึ่ง ชื่อร้านชาเอพิว มองจากหน้าร้านตกแต่งสวยงาม น่ารัก เราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ชาเขียวหรือว่า ชานมสด
ปกติเยอะอยู่ค่ะแต่2 อาทิตย์นี้เขาหยุด โรงเรียนหยุดรอดอโรงเรียนรอดอก็จะเงียบๆนิดนึงแต่ว่าจะได้พวกองค์กรโรงพยาบาลหรือว่า
เสาร์อาทิตย์หยุดไหม
เปิดถึงวันเสาร์ค่ะวันอาทิตย์
อ๋อวันอาทิตย์หยุด
ส่วนใหญ่นักเรียนมากินเหรอหรือไง
ก็จะมีทั้งนักเรียนทั้งองค์กรทั่วไปค่ะ
อืม
ตอนเย็นจะเยอะของนักเรียนแต่ว่าตอนเช้าจะเป็นของราชการแบบโรงพยาบาลคุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคาน์เตอร์คาเฟ่
จัดร้านน่า
ตอนเย็นๆจะได้ชาของนักเรียนเพราะว่าเลิกเรียนน้องก็จะเข้ามา
จัดร้านดีนะน่ารักดีพี่ว่า
อันนี้เป็นแฟรนไชส์ป่ะ
อันนี้ทำเอง
อ๋อโอเค น้องชาเข้มอร่อยดี
อ๋อชาใต้
เออ ชาใต้เหรอ
ชาใต้ใช่
อ๋อแล้วเราไม่ได้ชงแบบ เอาไว้เลยใช่ป่ะแต่ว่าเราทำแก้วแต่แก้วเหรอหรือยังไง
ปกติเวลาปกติที่ร้านจะต้มเอาไว้เลยค่ะแต่ว่าอันนี้มันเงียบก็เลยแบบ
อ๋อ
อืมแต่เข้มดี
เป็น
เออ
ถ้าเวลาปกติจะทำไม่ทันก็เลยต้องต้มไว้แต่ว่าอันช่วงนี้มันเงียบแล้วก็เลยทำแบบแกง
เออ
เออ
อร่อยดี
เข้มมากเลยอร่อย
เดี๋ยววันหน้าพี่ผ่านมาเดี๋ยวพี่แวะมาชิม ได้
ชาและกาแฟเข้มข้น ที่ร้านมีแถมไข่มุก นุ่มหนึบหนึบ อร่อย ราคาไม่แพง แนะนำเลยค่ะ เราเดินออกมาจากร้านกาแฟ มองเห็นวัด ชื่อวัดพยัคฆภูมิวราราม เดี๋ยวเราแวะไปถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆผ่านมาแถวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ก็ลองแวะไปร้านที่เรานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเลือกร้าน เพราะแต่ละร้านที่เราไปอาหารและเครื่องดื่ม สะอาดมีรสชาติอร่อย และราคาไม่แพงค่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นที่ถูกใจ ช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ